ส้มซ่า นั่งมองหน้าแม่ทำไมอะลูกฮะ เห็นนั่งจ้องอยู่นั่นน่ะนั่งมองอยู่ตั้งนาน นั่งมองทำไมครับลูกฮะ ส้มซ่าเอ้ย ไหนขอเสียงหน่อยเร็ว ขอเสียงส้มซ่าหน่อย เสียงส้มซ่าหน่อย เร็ว นี่อะไรเนี่ยหืม ทำหน้าแหลมๆติดสาวอีกแล้ว <laughs> เฮ้วิเศษเอ้ยทำหน้าแหลมๆติดสาวอีก มิโอ มิโอครับ โอ้ยอยากมาหาแฟนอยากมาหาแฟนโอ้ยจะหนีทำไมนะ หนีไปไหนเนี่ยลูกคุณเศร้าอุตส่าห์มาหาอุ้ยไปโน่นแล้วไปโน่นแล้ว ส้มซ่าแก้เขินเหรอลูกเดินเตลิดมาเลย <laughs> ส้มซ่าแก้เขินโอ้ยลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปไข่เดี๋ยวก่อน นั่นน่ะ ผู้สาวไปนู่นแล้วผู้สาวอ่ะแล้วเมื่อกี้อยู่ตรงนี้ก็ส้มซ่าแก้เขิน เดินออกมาแก้เขิน <laughs> ไปต่อดีกว่าไปไหนลูกจะไปไหน ส้มซ่าจะไปไหน ไปไหนลูก ฮะ โอ้หันไปมองเขาน่ะเขาอยู่ตรงนั้น แก้เขินเหรอลูก ไปแก้เขินเหรอเดินแก้เขินเหรออุตส่าห์เดินมาหาเขาเนี่ยเขาเดินไปกินน้ำเฉยเลย มา มา แตงกวามา ส้มซ่าแตงกวามาแล้วลูก ส้มซ่า อ่ะมามาเร็วมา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 ทางนี้ทางนี้ลูกทางนี้ ทางนี้ลูกมา มาเร็ว โอ้มามาเดี๋ยวแม่อุ้มแม่อุ้มนะแม่อุ้มมานะ แม่อุ้มมานะลูก อ่ะมาอยู่ด้วยกันละอยู่ด้วยกันละ หายเขินยัง หายเขินยัง แตงกวาหันหน้ามาหน่อย แตงกวาหันหน้ามาหาส้มซ่าหน่อยส้มซ่าทางนู้นแตงกวาทำแตงกวานั่งแล้ว แตงกวานั่งแล้วลูกแตงกวานั่งแล้ว เออ <laughs> แตงกวานั่งแล้ว <laughs> เอ้า เอ้า อ่ะนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้เออ เออนั่งข้างวิเศษลูกนั่งข้างวิเศษไม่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 เออนั่งข้างวิเศษลูก อยู่ข้างวิเศษเอออยู่ข้างวิเศษ วิเศษก็ทำท่าติดสาวถีบใหญ่เลย ถีบใหญ่เลย โอ้ยทำท่าติดสาวถีบใหญ่เลย เอ๊ะ ถีบใหญ่เลยลูก <laughs> เออทำนั้นติดสาวน่ะติดสาว เอ๊ะแม่ดวงเดือน ติดสาว ถีบระวังโดนถีบส้มซ่าระวังโดนถีบ ระวังโดนถีบ ทำท่าติดสาว โอ้ยสงสารจังเลยลูกวิเศษ สงสารมากเลยส้มส้มซ่าดีที่ได้ทำหมันให้เขานะคะ ช่วงที่เขาผ่าตัดหูอ่ะ แล้วก็ได้ทำหมันไปพร้อมเลยนะคะก็ถือว่า ดีที่ได้ทำทำหมันเรียบร้อยแล้วถ้าไม่งั้นส้มซ่าก็จะร้องโวยวายเสียงดังช่วงที่ส้มซ่ายังไม่เคยทำหมันน่ะเขาจะร้องบ่อยนะคะตั้งแต่เขาทำหมันมาแล้วเนี่ยเขาจะไม่ร้องแล้วนะ นานๆจะได้ยินเสียงเขาสักทีนะคะส้มซ่าระวังโดนถีบ นานๆจะได้ยินเสียงส้มซ่าสักทีหนึ่ง ระวังโดนถีบระวังโดนถีบลูก ระวัง วิเศษกำลังติดสาวอยู่ถึงเขาจะเดินไม่ได้แต่เขาก็มีความรู้สึกของเขานะคะวิเศษอ่ะ เขาไม่ใช่แบบตายด้านทุกอย่างนะคะเขามีความรู้สึกนะดูดูดูนะคะนะแต่เขาพูดไม่ได้อ่ะน่าสงสารมากๆเลยนะคะ น่าสงสารมากๆเลยดูดูนะคะเขาพูดไม่ได้ ให้ดูจูเขาเนี่ยจูเขาออกเลยนะคะเนี่ย เนี่ยจูเขาออกเลยนะคะเห็นไหม เห็นไหมทุกคนเห็นไหม จูเขาออกเลยนะคะคือถ้าอย่างเงี้ยแม่รู้เลยว่านี่คือท่าติดสาวของเขานะคะเขามีความรู้สึกทุกอย่างนะคะ ถึงเขาจะเดินไม่ได้แต่เขาก็มีความรู้สึกนะดูนะ ดูทำหน้าน่าสงสารมากๆเลยนะคะ นี่ อืมน่าสงสารจังเลยลูก มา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 อืมอืม เกาก้นให้นะเกาก้นให้หนูนะ เกาก้นให้วิเศษนะครับลูก เกาก้นให้วิเศษครับเออจะได้หายไงลูก จะได้หายเดี๋ยวสักพักเขาก็หายนะคะ เขาเป็นเดี๋ยวสักพักก็หาย ส้มซ่าก็เถิบออกมาหน่อยลูก เถิบมาเร็ว <coughs> หายเขินยังหายเขินยัง ฮะ หายเขินยังน่ารักจังเลยลูก ทำท่าน่ารักมากเลยส้มซ่า หายเขินยังลูกฮะ จะไปหาสาวอ่ะแก้เขินเดินเลยไปเลยสาวเดินหนีเดินเลยเลยอ่ะขำ ขำเลยนะ ส้มซ่า เอ๊ะ เดินสวนสนามกันทำไมล่ะลูกหืม เดินสวนสนามกันไปมาทำไม นี่ โอเลี้ยงก็อยากจะมาอยู่ร่วมกับแม่ เข้ามาทำไมล่ะกล้วยหอมหืม เข้ามาแล้วก็มาโวยวายเขาเนี่ยเนี่ยเขานั่งกันอยู่สุขสบายเลย เนี่ยเขานั่งกันเนี่ยนั่งกันเต็มเลย น้องพลอยดอกแก้วเนี่ยไม่ห่างแม่เลยแหละ แม่แก้วตาลูกเขาเอ้า ไวมากเลย เออดอกแก้วมานี่ลูกมาอ่ะนั่งนี่ดอกแก้วนั่งนี่ อ่ะนั่งตรงนั้นลูก เดี๋ยวนั่งเลยดอกแก้วนั่งนั่งตรงนั้นนะลูก เนี่ยดีดปุ๊บเลยแป๊บเดียวเองนะคะ ดีดปุ๊บเลยไวมาก เนี่ยการถ่ายคลิปของเรานี่ถ่ายแบบสดๆแบบแบบไม่ได้ไม่ได้แบบว่าตั้งฉากอะไรกันเลยนะคะถ่ายไปเจอเหตุการณ์ขึ้นต่อหน้าต่อตาเลยอย่างเงี้ย เหตุการณ์เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเลยนะคะการถ่ายถ่ายคลิปของแม่เกียงเนี่ย ขึ้นให้เห็นเลยว่าดีดปุ๊บเลยไวมากดีดดอกแก้วอ่ะ เนี่ยดอกแก้วอยู่นี่ เออแม่แก้วตานี่สุดยอดจริงๆเนาะ หายยังลูกวิเศษหายยัง อามีโอทำไมลูกเอ้า <laughs> มานี่มานี่มานี่ หลานน้อยให้หลานน้อยนั่งอยู่ด้วยลูกแตงกวาแตงกวาแม่แก้วตาเนี่ย ก็รักแต่ลูกตัวเองนะคะลูกคนอื่นแม่ตาก็ไม่เอานะ แตงกวาปกติแตงกวาจะรักเด็กไม่ใช่เหรอฮะ ทำหลานน้อยทำไมล่ะลูก อ่ะไปไปไปกล้วยหอมไปไปเดี๋ยวไปส่งกล้วยหอม ส่งกล้วยหอมก่อนนะนะ อืมกล้วยหอม นะส้มซ่าไปส่งกล้วยหอมก่อนนะ เบาๆเบาๆเล่นกับหลานน้อยเบาๆ เออเออส้มซ่าส้มซ่า <laughs> ส้มซ่าไล่เลยไล่เลยทำหลานน้อยทำไมปกติมีโอจะนอนกับส้มซ่านะคะ คือคักใหญ่เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปฉีดวัคซีนเข็มสองนะมีโอนะลูกพรุ่งนี้จะพาเด็กๆไปฉีดวัคซีนกันนะคะ หลายหลายหลายหน่วยหลายหน่วยเลย ฉีดวัคซีนกัน โหยืนได้เก่งมากเลย ยืนยืนยืน ยืนสูงสูงยืนสูงสูง ยืนยืนขึ้นยืนขึ้นน้ำซ่ายืนขึ้น